พี่นิโค ทำไมผู้หญิงคนนี้
นิโคเทริโอเนี่ยเหรอคะ
นิโคเทริโอ
อืม
ทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่เคยดูแก่ทำไมถึงดูเด็กทำไมถึงดูตัวเล็กอยู่ตลอดเวลาทั้งทาง
อ๋
อืม
โอ้โห
อ
ทั้งทางที่แบบตั้งแต่เกิดมาจำความได้แกก็ร้องเพลงหน้าก็อย่างเงี้ย
อืม
ผ่านการมีลูกปัจจุบันหน้าก็ยังเป็นอย่างเงี้ยยังสวยยังหุ่นดีแล้วก็ที่สำคัญดูเด็กมากๆดูลูกจะ
โอ้โห
อืม
โตเท่าแม่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะพี่นิโคมีวิธีอะไรปรากฏว่าแกโพสต์
เออ
อืม
เนี่ยกินเยอะมากๆบรรยากาศการกินเหมือนต้องโหเลยแต่ว่าตัวช่วยเขามีก็คือตัว
อืม ค่ะ
Fiberlax
ค่ะ
นะคะก็คือเป็นตัวช่วยที่สามารถที่จะ clean หรือว่าเคลียร์อาหารทั้งหมดในแต่ละมื้อที่เราทานโอ้โหดู
อืม หูหุ่น
อย่าง
หุ่นดี
ผอม
เงี้
มาก
เพรียวมาก
ยคือหุ่นแบบเนี้ยต้องโอเองก็เลยอ่ะต้องโอเองต้องลองแล้วก็เลยสั่งซื้อค่ะพี่เล็ก
ค่ะ
อืม
ซี่ค่ะเอามาทานปรากฏว่าพอทานไปคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายังไม่ทันหมดกล่องเนี่ยกล่องนึงนะต้องรู้สึกแล้วว่าคนรอบข้าง
ค่ะ
อืม
อืม
คนรอบข้างเริ่มทักแล้วเฮ้ยต้องโอทำไมเธอดูตัวเล็กลง
อืม
อืม
ความมั่นใจเราเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะอย่างที่เราเคยแบบว่าเฮ้ยฉันทำไมถึงอาทิตย์หนึ่งฉันก็ยังไม่ถ่ายเลยกินอะไรเข้าไปก็ไม่ถ่ายเลยกินตรงกินตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
นี
อ้าวละค่ะปรา
นี่นี่นี่
่
กฏว่า
เออ
อันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอมากว่าครั้งหนึ่งเสื้อผ้าที่เราต้องใส่โค้งๆในวันที่เราอ้วนอ้า
อืม
อุ้ย
ย
เอวเป็นเอวเลยดิ โอ้โห
ในรูปในรูปดูตัวจริงเดี๋ยวจะหา
เอวเป็นเอวเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าแต่งรูปคุณผู้ชมขาจับมาตรงนี้
นี่
น้ำหนักลดไปกี่กิโลคะเนี่ย
นี่ โอ้โหเกือบยี่สิบนะปัจจุบันนี้ต้องอดห้นักเพียงแค่สี่สิบกว่าๆเนี่ยคุณผู้ชมดู
โอ ค่ะ
เออไปหมดเลยอ่ะ
ตัวเล็กมาก
คือตัวเล็กมากแล้วแบบอะไรคือห่วงยางอะไรคือไขมันหน้าท้อง
ค่ะ ไม่มีเลย
คือไม่มีแล้วเพราะว่าตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ
Fiberlax สามารถช่วยได้จริงๆนะคุณผู้ชมด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆแค่ชงแล้วก็ดื่มวันละซองเดียวเท่านั้น
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องสุขภาพสำหรับคนมีอายุ
ค่ะ
ไขมันในเส้นเลือดหรือ
อืม
ค่ะ
รวมไปถึงนะคะข้อเข่าเวลาน้ำหนักตัวเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็น้ำหนัก
อื
อืม
เออน้ำหนักมันไปทำให้ข้อเข่าอะค่ะมีปัญหาปรากฏว่าแม่ของเองนะคุณผู้ชมทานไขมันใน
ม ค่ะ
ค่ะ
เส้นเลือดลดลงสุขภาพดีขึ้นเข่าที่เคยมีปัญหาก็ไม่มีอีกแล้วคุณพ่อก็ทานเพื่อนเพื่อนรอบข้างที่เคยอ้วนวันนี้จับทานให้หมด
อืม
เออเลิศ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคนไหนที่นั่งท้อใจอยู่ว่าไม่ฉันจะอ้วนแล้วก็ตายไปพร้อมๆกับความอ้วนเลิกเลิกกินแบบนี้เลิกท้อใจนะคะวันนี้ทางออกดีๆอยู่ตรงนี้แล้วกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ Fiberlax ทานง่ายมากนี่
อืม
กินเลย
คือกินง่ายรสชาติดีและที่สำคัญเลยคือกินเสร็จปุ๊บอยากกินอะไรกิน
ค่ะ
และเรื่องของการขับถ่ายล่ะคะ
อืม
โอ้โหพี่เล็กซี่จากที่เคย
มันจะปื๊ดป๊าดไหม
ไม่ไม่เป็นแบบในรูปแบบของการบังคับตัวเองว่าวิ่งเข้าห้องน้ำท้องเสีย
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่นะคะคุณผู้ชมตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำเป็นปกติคือมีวินัยมีนาฬิกาชีวิตที่มันดี
อ๋อ
อื
ปรับเป็นปกติ
ทำให้
ม
เลย
ระบบขับถ่ายดี
ดีมากๆทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าคนอ้วนอย่าท้ออย่ารู้สึกว่าร่างกายของเรามันจะไม่เปลี่ยนแปลงได้ฉันเป็นกรรมพันธุ์ของคนอ้วนจะต้องอ้วนแบบนี้
ท้องพงท้องผูกดีมาก
อืม
ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วต้องโอทำได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันกับระบบขับถ่ายที่ดีสุขภาพที่ดีและที่สำคัญรูปร่างดีทุกอย่างดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ค่ะ
อืม